สวัสดีครับSunitJoนะ ตอนนี้อยู่ที่ หาดบางเบิดนะครับ เขตรอยต่อระหว่างอำเภอบางสะพานน้อย แล้วก็อำเภอปะทิวนะครับ แต่ในส่วนของร้านโจ๊กนี่อยู่ในเขตอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะฮะ นี่ครับ ตอนเช้าๆนะฮะก็จะมีโจ๊กขายแบบนี้ฮะโจ๊กแล้วก็หมูย่างนะฮะ แล้วก็จะมีก๋วยจั๊บนะครับวันนี้จะเป็นร้านนี่ครับโจ๊กเห็ดหอมไข่เค็มนะครับ ไข่เยี่ยวม้าเป็นของฝากด้วยนะฮะแต่นี่ วันนี้จะแนะนำให้เป็น เอ่อโจ๊กนะครับ ซึ่งน่าทานนะครับ รสชาติกลมกล่อมมากนะฮะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ชมภาพนะฮะSunitJoก็มาทานทุกวันนะเช้าๆนะฮะ นี่ครับ ก็โจ๊กเขาก็จะ คล้ายๆโจ๊กทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะมี เอกลักษณ์ของเขานะฮะคือ อาจจะเป็นน้ำซุปนะฮะ น้ำซุปที่ใส่โจ๊กนี่จะเป็นน้ำที่เขา เคี่ยวนะฮะแล้วก็นี่ครับ หมูก็จะเป็นหมูหมักนะฮะทำเป็นลูกแบบนี้ครับ นี่ฮะน่าทานมากนะครับ อันนี้ก็คือทานได้เลยไม่ต้องปรุงอะไรนะฮะก็ จะมีแบบทั้งใส่ไข่แล้วก็ไม่ใส่ไข่นะฮะ อืมเหรอครับ เนี่ย สำหรับคนที่มาพักที่รีสอร์ทที่หาดบางเบิดนะก็มากินได้นะที่ร้านนี้ครับ บรรยากาศดีครับติดชายทะเลนะครับตรงนู้นจะเป็นเขาบางเบิดนะฮะ ด้านหน้าก็นั่งได้นะฮะด้านหน้า นี่นะครับ ก็นี่ฮะSunitJoก็แนะนำแล้วกันนะครับ มา ใครมาพักที่หาดบางเบิดนะเช้าๆนะครับถ้าเบื่ออาหารที่รีสอร์ทก็มานั่งทานได้นะฮะ นะครับ มีทุกอย่างครับโอวัลติน โอวัลตินกาแฟอะไรก็มีนะครับ โอเคนะครับร้านวัดจิตนะฮะ โจ๊กบางเบิดครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับSunitJoครับ